สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Little Moo Channel วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาโลกแตก น้องไปเรียนเด็กเล็กนะ ไปเรียนแล้วป่วยทำอย่างไรดี แก้ปัญหาอย่างไร ร้ายแรงไหมแล้วเราควรจะทำยังไง จะแบบว่าลาออกเลยดีไหม เพราะว่าลูกป่วยบ่อยมากคือ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมค่ะเราอยู่อเมริกาเนาะไม่ใช่ช่วงเปิดเทอมของเราเนาะเป็นช่วงใกล้จะปิดเทอมของเราแล้ว แต่ว่าที่ไทยเนี่ยเป็นช่วงเพิ่งจะเปิดเทอมแล้วก็เลยมีญาติที่เขามีเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็มาถามเราแบบเฮ้ยหมูจุ่มส่งไปเรียนวันแรก หยุด2อาทิตย์ หยุด2อาทิตย์ไปเรียนอีกวันหนึ่งกลับมาน้ำมูกไหลเป็นไข้อีกแล้ว ฉันจะเอาลาออกดีไหมวะมันไม่คุ้มค่าเทอมเศรษฐกิจก็ยิ่งไม่ดี อีกคนนึงไปเรียนได้วันเดียว เอาโควิดกลับบ้านมาฝาก อีกคนนึงไปเรียนได้วันเดียวแล้วหลังจากนี้ยังไม่ได้ไปอีกเลย แต่อีกคนนึงไปเรียนทุกวันไม่ป่วยเลย เอ๊ะ ตกลงมันยังไงเนาะก็อุ๊ยเพิ่งเห็นฉากหลังตัวเอง งานยุ่งมากเลยอะอ่ะก็สั้นๆแล้วกันวันนี้ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าโรงเรียนนะ เราจะพูดถึงโรงเรียนอนุบาลนะทุกคน มหาลัยประถมมัธยมเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วนะ เพราะว่าก็เด็กโตแล้วภูมิต้านทานเขาก็จะเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ ทีนี้เราจะพูดถึงเด็กอนุบาล จะเริ่มตั้งแต่ daycare nursery แล้วก็ pre-K preschool ก็คือเอาเป็นว่าต่ำกว่า 5 ขวบอะประถมที่ไทยก็น่าจะประมาณ 5 ขวบเนาะ3-4ประมาณ 5 ขวบ เพราะว่าเด็กเด็กที่อเมริกาก็จะเริ่มเรียนประมาณ 5 ขวบ เพื่อนๆ เราจะคันเยอะหน่อยนะ เกาเป็นลิงเลยเราแพ้ไอ้ cotton wool ตอนนี้ที่อเมริกามันจะมีไอ้ cotton wool float in the air เหมือน snow เลยทุกคนเหมือนหิมะ เนี่ยหน้าก็เลยแดง นี่เพิ่งเลิกงานนะสภาพไม่ไหวละอ่ะ กลับมา อันดับแรกเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า โรงเรียนไม่เปลี่ยนคำใหม่ ใช้คำว่า nursery ดูดีนะ เอาว่า nursery หรือ daycare หรือdaycare ที่เราทำเนี่ย หรือว่า nursery เนี่ย คุณมันเป็นแหล่งรวมของ germs และแบคทีเรีย ใช้คำนี้เลย เพราะว่าอะไร เด็กเวลาเขาน้ำมูกไหล เขาทำไงอะปาดปื๊ด เช็ด นี่เช็ด บางคนหยิบออกมาเอามาส่ง อ่ะ มิสหมูจุ่มให้เรา โอ้โห ขอบใจ บางคนก็ยิ่งกว่านั้นนะอย่าพูดเลยเนาะอ่ะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ถ้าน้ำมูกไหลแล้วก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยมาละกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่ มันก็จะไม่แพร่เชื้อคนอื่น เพราะเราจะระมัดระวังตัว อย่างเหมือนอย่างถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เออวันนี้เริ่มเจ็บคอแล้วตื่นมาเจ็บคอไม่ใช่แล้วกินยาดัก แต่เด็กเขาไม่ใช่ไง เด็กก็คือเด็ก เด็กก็คือเด็ก เนอร์เซอรี่เนี่ยเป็นแหล่งรวมของโอ้โห ฆ่าเชื้อกันทุกวัน ยังดีนะของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กยังฆ่าเชื้อง่ายหน่อย ถ้ามีสัก20คนนี่คือครูก็ป่วยแน่นอนอ่ะ หนึ่งต้องทำใจการที่จะส่งลูกเข้าไป เขาถึงไม่ค่อยแนะนำเด็กเล็ก อย่างสมมติมีลูก1 ขวบอยากพาไปเรียน ถ้ามันจำเป็นจริงๆอะค่ะ ต้องไปทำงานหรือมันไม่มีตัวเลือกอะ เราก็เข้าใจ แต่ถ้ามีตัวเลือกนะ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แปลกไหม เราทำธุรกิจเนอร์เซอรี่นะ แต่เราสนับสนุนให้ทุกคนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพราะเราเห็นมาเยอะมาก เราตั้งแต่เราเป็น preschool ตั้งแต่โรงเรียนอินเตอร์ที่ไทย ตั้งแต่โรงเรียนที่นี่คือเราเด็กเล็กป่วย อย่างของเราเนี่ย ลงทะเบียนมาทุกวัน บางคนก็มาวันหนึ่ง2 วัน3 วันไม่เกินนี้เด็กใหม่ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มปรับตัว ทีนี้ มันอันตรายไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ลูกของคุณเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ ลูกของเราเนี่ยเขาป่วยบ่อยแค่ไหน ไปโรงเรียนทีป่วยกลับมา5 วัน เออ พักนะ เพราะว่าไม่สบายเนาะเดี๋ยวไปติดเพื่อนอะเลย5 วันแล้วอาทิตย์หน้าไปอีก กลับมาป่วยอีก ดึง อันนี้กี่วันละ10 วันละ10 วันนี้ป่วย2 ครั้งละ ครั้งที่3ไปโรงเรียนอีกกลับมาป่วยอีก ภายใน1 เดือนถ้าลูกคุณป่วย3 ครั้ง ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อันเนี้ย หลายคนมองว่าปกติสำหรับเรานะ เราไปอ่านในเว็บอะไรเงี้ยเนี่ยโอ๊ยปกติค่ะ ไม่ทุกคนคุณหาหมอได้เลยไม่ปกติ เอาใหม่ มันก็ไม่ได้ไม่ปกติแบบแปลกประหลาดอะคือมันไม่ควรจะเป็น ภายใน2 เดือนนะคะ เด็กควรป่วย1 ครั้ง ไม่ทุกคนไม่จำเป็นต้องป่วยนะ เอาเป็นว่า ถ้า ลูกคุณป่วยทุกๆ2 เดือน โอเค โอเคอยู่ แต่ลูกคุณป่วยทุกอาทิตย์ ทุก2 อาทิตย์ ทุก3 อาทิตย์ เราแนะนำให้พบแพทย์ เราแนะนำให้ตรวจ อะไรสักอย่าง เราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ถ้าสำหรับเราเราจะเรียกเราก็จะเรียกแค่ว่า ตรวจเลือด ไม่รู้ไปถามน้องเป็นพยาบาลน้องบอกให้ตรวจเลือด ก็จะเรียกแค่ว่าตรวจเลือด แต่คือจากประสบการณ์ที่เราเจอนะ ที่เราเคยทำงานกับเนอร์เซอรี่ที่หนึ่งค่ะ แล้วเจ้าของนะเขาเป็นคุณหมอ เขาก็บอกว่า เราก็ได้ยินเขาแนะนำเนี่ยคุณแม่แบบน้องป่วยทุก2 อาทิตย์เลย เลี้ยงเองเถอะเขาพูดอย่างนี้เลยนะทางที่เราอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเราได้เงินนะแต่ว่า ความรับผิดชอบต่อสังคมบางทีมันก็ต้องมาก่อนค่ะแล้วก็เคยมีเด็กมาคนหนึ่งน้องมาแล้วป่วยมาปุ๊บป่วยปั๊บมาปุ๊บป่วยปั๊บมา1วันหายไป4วันที่หน้ามาใหม่1วันหายไป4วันมา1วันหายไป4วันคุณแม่บอกป่วยเราบอกแม่ ลาออกเถอะ ไม่ใช่เราลาออกนะ ให้เขาว่าเอาลูกออกจากโรงเรียนเถอะคือเรามันก็ดีนะได้เงินเลี้ยงเด็กวันเดียวได้เงินอีก5วันแต่คือมันไม่ใช่เราก็ต้องมีหน้าที่ให้ resource ให้คำแนะนำเขาด้วยว่าคุณแม่มันไม่ใช่แล้วน้องยังไม่พร้อม ร้ายแรงไหม ใครจะอยากอยู่กับเด็กป่วยเราไม่ได้เป็นคุณครูไม่ได้สอนไม่ได้เลี้ยงอย่างเดียวคุณเลิกงานแล้วเราก็เป็นแม่ถ้าลูกเราป่วย เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่ได้นอนเนี่ยจะต้องการบ้านปริญญาโทอีกเยอะแยะไปหมด ถ้าลูกเราป่วยโรงเรียนเราก็ปิดถ้าหาคนเลี้ยงไม่ได้จริงๆแต่อันเดี๋ยวก่อนกลับเข้ามาก่อนเอาเป็นว่าถ้าลูกคุณป่วยบ่อยจนเกินไปเนี่ยค่ะ เราแนะนำให้ ออกเถอะ จ้างคนเขามาเลี้ยงอยู่บ้านดีกว่าเพราะเด็กบางคนร่างกายไม่พร้อมที่จะไปอยู่กับเจิม ทีนี้ก็มีน้องรุ่นน้องคนนึงถามพี่หมูจุ่มแล้วทำไมเวลาเราไป ที่ เพิ่งเลิกงานนะสมองไม่ได้พัก ไปสวนสาธารณะออกไปเล่นไปทะเลโอ้โหยิ่งโดยเฉพาะบางแสนนะคนเป็นหนอน หมายความว่าคนเยอะค่ะทุกคน <laughs> ว่าทำไมคนเยอะแล้วทำไมลูกหนูไม่ป่วยลงไปในทะเลเชื้อโรคเต็มไปหมด อันนั้นมันกลางแจ้งคุณมันกลางแจ้ง ลมเนี่ยมันก็จะพัด เชื้อโรคละเลยหายไปแต่เนี่ยอย่างในออฟฟิศอย่างเงี้ย ถ้ามีคนอื่นป่วยเข้ามาอย่างเช่นคุณสามีป่วยนะเราก็เช็ดทุกอย่างเลยคุณเช็ดเหมือนตอนเป็นโควิดเลยเช็ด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 ฉีดสเปรย์ไม่งั้นเราก็ป่วย แต่ถ้าเป็นกลางแจ้งก็ไม่เป็นไร เห็นไหมเราถึง แนะนำให้ไปโรงเรียนเด็กที่แบบว่าเขาพาไปเล่นกลางแจ้งเยอะๆอันนี้ก็คือคำตอบข้อที่2 <coughs> ขอโทษค่ะว่าอันตรายไหมก็ดูว่าถ้าป่วยบ่อยขนาดนั้นนะคะ เลี้ยงเองเถอะเพราะว่าสงสารเขาแล้วก็เขาร่างกายเขาก็จะแย่ไปเรื่อยๆเนาะไหนๆก็ป่วยอยู่ดีคุณจ่ายค่าเทอมไม่คุ้มหรอกคุณเลี้ยงเองดีกว่าเข้าผ่านไปปีหน้าค่อยว่ากัน ทำยังไงดีอ่ะ ใครนะที่พาลูกไปโรงเรียนแล้วแบบไม่เคยป่วยเลยป่วยแบบน้อยมาก <coughs> เราพูดเลยว่าคุณโชคดีมาก ส่วนใหญ่อะ จะเป็นเด็กโตเด็กที่แบบ 4-5 ขวบอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยป่วยละแต่ถ้าเป็นแบบ ที่ไทยอนุบาลก็เรียนเร็วเกิน3 ขวบอย่างเงี้ย ยังเดินไปล้มไปอยู่เลยบางคน2 ขวบกว่า3 ขวบเนี่ยก็จะ โอ้ยคันก็จะเสี่ยงกับการป่วย เหมือนไปโดนฟาดมา เนี่ยไม่พอไม่มีสคริปต์แล้วก็ลืมของตัวเองไง ทำอย่างไรดีร้ายแรงบอกแล้วใช่ไหมถ้าไม่ได้ป่วยบ่อยก็ไม่ร้ายแรงค่ะถ้าแบบ2 เดือนครั้งก็โอเคหรือก็ดูไปก่อนว่าเขาปรับตัวแล้วดีขึ้นได้แค่ไหน สุดท้ายทำยังไงดี มีให้เลือก2 choice แค่นี้แหละ choice แรก เลี้ยงเอง อันนี้เรื่องจริงนะ เลี้ยงเอง แบบโหรู้ไหมว่า nanny ราคาเท่าไหร่รู้สิเราก็ต้องมีเหมือนกัน nanny ที่อเมริกาคุณชั่วโมงละ20เหรียญนะชั่วโมงละ600ไม่ใช่ต่อวันนะ1ชั่วโมงเนี่ยเสียไป600บาท แม่อยู่ในออฟฟิศทำการบ้านนี่เนี่ย nanny อยู่กับลูกเพราะว่าบางทีสมองมันแล่นๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกไม่ไหวเหมือนกัน หรือบางทีเราก็มีธุระ จ้าง nanny ถ้าคุณต้องมาทำงานจ้างโอ้ยแพง nanny share ค่ะรู้จัก nanny share ไหมก็คือเอาสองครอบครัวเนี่ยจ้าง nanny คนนี้ อ่ะเราไม่รู้จริงๆเนี่ยที่ไทยชั่วโมงเอาสมมติเดือนหนึ่งนะค่า nanny ค่าพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย10,000 บาทถ้าถามเขาเนี่ยสองคนอ่ะ15,000ได้ไหม ได้อีก5,000นะสองคน15,000ได้ไหมแล้วอยู่ก็ได้ไป15,000ฉันก็เสีย8,500 7,500ต <laughs> กเลขเราก็เสีย7,500ก็ประหยัดอันนี้ก็ลองหาดูอันนี้คือคำแนะนำส่วนตัวของเรานะจากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการนี้มามากกว่า10ปีนะทุกคนไม่ได้มีแบบว่า business เข้ามาเกี่ยวข้องใดๆนะจ๊ะ2อะไรนะอันแรกหา nanny ใช่ไหม เอ๊ะหรือเลี้ยงเองหรือเลี้ยงเองนี่แหละโอเคประมาณว่ามันมี2 choice เนี่ยคุณจะจ้าง nanny หรือคุณจะลาออกและหาเปลี่ยนงานที่สามารถ อยู่กับลูกด้วยได้คือสมัยนี้มันก็ออนไลน์เยอะแยะทุกคน หรืออาจจะแบบ หาตับจับกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กไม่รู้เหมือนกันแต่คือตัวเลือกมันมีแค่นี้จริงๆค่ะ จะเลี้ยงเอง จะเลี้ยงเองหรือไปจ้าง nanny เลี้ยง แต่ว่าจริงๆถ้าแบบลองให้แบบ ไฟอะ ไฟแบบส่งไปเลยเดี๋ยวลูกก็จะดีขึ้นส่งไปเลยเดี๋ยวลูกก็ดีขึ้น ข้อนี้ส่วนตัวเราไม่แนะนำเพราะ คุณส่งลูกไปป่วยอะ ร่างกายเขายังไม่แข็งแรงคุณไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าโอ๊ยน้อง A 3 ขวบไปโรงเรียนนะไม่เคยป่วยเลยพอฉันมามีคนที่2แล้วน้อง B ป่วยบ่อยป่วยบ่อยเพราะว่าน้อง A กับน้อง B มันคนละคนกันคุณแม่เข้าใจไหมมันคนละคนกันเราได้ยินบ่อยมากอุ้ยมีลูก3คนนะ2คนแรกไปโรงเรียนไม่เป็นอะไรเลยไอ้คนสุดท้ายนี่แบบป่วยแล้วป่วยอีกป่วยแล้วป่วยอีกป่วยแล้วป่วยอีก ถ้าป่วยแล้วป่วยอีก อยู่บ้านค่ะเพราะว่ามันจะไม่ดีขึ้นมันไม่ได้เหมือนแบบการฝึกกินเผ็ดนะคุณแม่มันไม่แบบ วันนี้กินเผ็ดนิดนึงพรุ่งนี้กินเผ็ดของแบบนี้มันฝึกไม่ได้อะมันร่างกายเขา จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองเหมือนเราเนี่ยเราแพ้ไอ้ละออง cotton ball ที่มันปลิว แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกปี แล้วก็คือออกไปข้างนอกแค่ชั่วโมงเดียวนะ พาเด็กไปเดินเล่นก่อน แล้วก็ไปแบบละลา bye bye แม่เขาเนี่ย ร่างกายเราก็ไม่เคย used to ไม่เคย used to ไม่เคยชินกับมัน เราก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปี คันทุกปีเนี่ย ออกไปไหนก็เกาอย่างเงี้ยเป็นลิง แล้วมันจะเป็นแค่ตรงเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็นอกเรื่องเยอะไปหน่อยบอกแล้วไม่มีสคริปต์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ สรุปไปแล้วว่าทำไมถึงป่วย เพราะคุณพาลูกไปอยู่ในแหล่งสะสม germs และแบคทีเรียที่อยู่ในนั้น มันถ้ามีโรงเรียนกลางแจ้งก็จะดีค่ะอ่ะ สองทำร้ายแรงไหม ถ้าเด็กป่วยไม่เกิน 1 ครั้งใน 2 เดือน ไม่เกินปีหนึ่งอะลูกคุณป่วยไม่เกิน 6 ครั้งอะไม่ร้ายแรง แต่ถ้าเกินกว่านั้น ต้องใกล้ชิดกับหมอนิดนึง เพราะว่าเด็กเด็กเนาะเขา sensitive มาก 3ทำอย่างไรก็บอกไปแล้ว จะเลี้ยงเองจ้างจะเลี้ยงเองหรือจ้างพี่เลี้ยงก็คือน้องอยู่บ้าน หรือไม่มีละมีแค่นี้แหละ หรือคุณแม่จะเลี้ยงเอง จะเลี้ยงเองจะจ้างพี่เลี้ยงก็คือ choice ที่แบบว่า ทนไปเหอะ ทนไปเรียนอะไม่แนะนำจากสมองเราที่ศึกษามาไม่แนะนำจากหัวใจเราที่เป็นผู้ปกครอง ก็ยังไม่แนะนำ choice นี้นะคะ ก็เอามาฝากกันหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกไปเรียนป่วยจังป่วยจังคุณเราอะเราเนี่ยสอนเด็กเล็กตลอดเด็กเล็กก็คือเด็กที่เพิ่งมาเรียนวันครั้งแรกเข้าปีแรกตลอด เราก็จะเห็นว่าวันแรกมีนักเรียน 10 คนพรุ่งนี้เหลือ 3 วันแรกมี 15วันนี้มี 15เอาวันต่อมาเหลือ 8 เนาะสุดท้ายก็เวลาเขาหายไปหายไปสักปี 2 ปีแล้วก็กลับมาแล้วแบบอุ้ยไม่ป่วยอีกแล้ว ก็เด็กแต่ละคนนะคะเขา unique ค่ะเขาต่างกัน เราอย่าเอาเด็กแต่ละคนไปเปรียบเทียบกันร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ยังต่างกันเลย ก็ฝากไว้คลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายต่อจิ๊กซอว์ก่อน